พี่น้องครับ <coughs> วันนี้ผมเต่านินจา จะพาพ่อแม่พี่น้องมาดูความแปลกความมหัศจรรย์และความศักดิ์สิทธิ์นะจุดหนึ่งของจังหวัดลำปางเรานะครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ตรงที่ ไร่ข้าวโพดนะฮะ ใกล้กับศาลเจ้าพ่อประตูผานะฮะ อำเภอเมืองจังหวัดลำปางแต่ว่าของสิ่งนี้อยู่ในเขตพื้นที่บ้านปางละ นะครับ อำเภองาวจังหวัดลำปาง เราไปดูกันนะครับพี่น้องครับ ท่านเห็น ภูเขาที่ผมซูมให้ดูนี่ไหมฮะ ท่านดูดีๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยเหมือนกับ พระนั่งวิปัสสนา นี่มุมหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ เหมือนพระนั่งวิปัสสนานะฮะถ้ามองไปแล้วคล้ายๆสององค์นะฮะ เปรียบเทียบนะครับ จะเป็นหลวงปู่ทวดหรือว่าเป็น ท่าน สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนะฮะนี่คือความมหัศจรรย์ของภูเขาลูกนี้ และความศักดิ์สิทธิ์หรือ อภินิหารก็ว่าได้นะเดี๋ยวเราไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพ ตรงจุดนี้นี่จะมองเห็นชัดเจนนะครับว่า เหมือนกับพระนั่งวิปัสสนานะฮะ จะเหมือนกับ สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีหรือว่าหลวงปู่ทวดนี่แหละครับ นี่คือความแปลกใหม่ความมหัศจรรย์นะ ของภูเขาลูกนี้ผมว่าน่าจะเป็นภูเขาที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ และเป็นของดีของ คนลำปางทั้งลำปางนะฮะแต่ว่ายังไม่มีการ มาตรวจสอบและการพัฒนาแต่อย่างใด นะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลฮะ เลยค่ายประตูผามานิดหนึ่งนะเป็นบ้านปางละเดิม นะครับของอำเภองาวจังหวัดลำปาง ส่วนค่ายประตูผานั้นเป็นของอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับ นี่คือภูเขาศักดิ์สิทธิ์และภูเขามหัศจรรย์ จะเรียกว่าอภินิหารก็ไม่ผิดนะครับ ครับนี่คือภาพที่เห็นได้อย่างชัดๆนะครับว่า ภูเขาลูกนี้มีลักษณะเหมือน พระสงฆ์นั่งวิปัสสนากรรมฐาน นะดูมุมนี้จะเหมือนกับหลวงปู่ทวดนะฮะ หรือไม่ก็พระอาจารย์โตพรหมรังสีนะฮะ แต่ผมว่าน่าจะเหมือนหลวงปู่ทวดมากกว่า นะครับ ทั้งหมดนี้คือความมหัศจรรย์ ทั้งหมดนี้คือของดีของพี่น้องชาวจังหวัดลำปาง ถ้าได้รับการพัฒนาผมเชื่อเหลือเกินว่าเขาลูกนี้น่าจะเป็นเขาที่ศักดิ์สิทธิ์ นะฮะ น่าจะมาพัฒนาในลักษณะของการท่องเที่ยว ครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองครับ นะก่อนที่ จะพ้นจากตัวเมืองนี้นะฮะก็จะมี ศาลเจ้าพ่อประตูผาเลยมานิดหนึ่งนะฮะก็จะเป็นบ้านปางหละ นะครับ อยู่ในเขตอำเภองาวจังหวัดลำปางของเรา นะครับนี่คือ ความสวยงามนะฮะ พี่น้องเห็นไหมครับ นะนี่ถนนที่กำลังจะไปงาวนะเส้นนี้นะครับ นี่ไปงาวนะฮะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งทางด้านหลังผมเนี่ยนะฮะจะเป็นถนนที่เข้าตัวเมืองจังหวัดลำปางครับ